วันนี้นะครับเราอยู่กับรถ Daihatsu นะครับ Hijet Cargo คันนี้ได้เข้ามาจัดชุดหน้าจอ Android นะครับ แล้วก็ชุดลำโพง พร้อมตู้ sub นะครับผมแล้วก็กล้องกะระยะหลัง เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเรามาดูกันเลยครับ
นี่นะครับก็คือภายในรถ Daihatsu คันนี้นะครับหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยเดิมๆมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นช่องว่างเลยนะครับไม่มีหน้าจอนะครับเนี่ยเราได้ทำการเพิ่มจอเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับยี่ห้อคันเซนนะครับตัวนี้เป็นสเปคแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ชุดลำโพงคู่หน้าเนี่ยจะเป็นลำโพงของยี่ห้อเรนโบว์นะครับผมเป็นแยกชิ้นสองทางนะครับแล้วก็ได้ใส่ตู้ sub Alpine เข้าไปนะครับที่ด้านหลังรถนะครับผมพร้อมกล้องถอยหลังนะครับในคันนี้ใส่เป็นกล้อง Kenwood นะครับติดตั้งอยู่ตำแหน่งมือเปิดฝาท้ายเลยนะครับภาพก็จะคมชัดแบบนี้เลยนะครับได้องศาที่กว้างนะครับผมส่วนการใช้งานเนี่ยไม่ยากครับตัวนี้ก็แชร์ hotspot นะครับหรือว่าใส่ซิมไปที่ตัวจอก็ได้เราก็สามารถที่จะฟังเพลงนะครับพร้อมนำทางได้เลยลองเปิดเพลงคร่าวๆให้ฟังนะครับ
I was a ghost, I was alone. 두어진 길 속에
เพลงก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ฟังอีกสักเพลงนึงนะครับ
Coming just like the sunrise. We gonna light it up tonight.
โอเค เสียงเพลงก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากมีเพลงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการนำทางนะครับนี่ครับไปสนามบินสุวรรณภูมินี่ครับ เราก็นำทางแบบนี้ได้เลยนะครับหรือเราจะแบ่งครึ่งสองหน้าจอนะครับก็ทำได้นะครับนำทางพร้อมฟังเพลงไปด้วยปรับเสียงเบส sub bass นะครับเราก็จะมีตัวปรับอยู่ตรงพักแขนกลางนะครับตรงนี้เลยในการเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็แอปพื้นฐานทั่วไปนะครับก็จะเป็นแอปบลูทูธนะครับผมโทรเข้าโทรออกได้เลยนะครับฟัง Radio เอฟ เอ็ม นะครับมีครบนะครับรวมถึงการปรับแต่งเสียงด้วยนะครับก็เราจัดให้ครบเลยนะครับในคันนี้ท่านไหนสนใจนะครับติดตั้งชุดอัปเกรดแบบ Daihatsu คันนี้นะครับแวะเข้ามาสอบถามกันได้ที่ร้านนะครับ